ไปดูเรื่องของสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างนะคะ ที่ผ่านมายังคงเกิดเหตุ ตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงในจังหวัดยะลาเองยังคงตรวจค้นบุคคลรวมถึงยานพาหนะอย่างเข้มงวด เขาบอกว่ามีการข่าวแจ้งเตือนนะคะว่าจะมีความพยายามที่จะก่อเหตุร้ายขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
โดยทางพันตำรวจเอกประยงโคสาขาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลา สั่งการตำรวจในพื้นที่ค่ะให้เพิ่มความเข้มงวด ตรวจค้นบุคคลและยานพาหนะเป้าหมาย โดยเฉพาะรถกระบะโตโยต้าวีโก้แคปสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย 9049 และรถกระบะอิซูซุสีเทาหมายเลขทะเบียน 2508 ปัตตานี รวมถึงรถที่คนร้ายขโมยไปก่อนหน้านี้ด้วย พร้อมกันนี้นะคะก็สั่งเฝ้าระวังกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงลักลอบนำยานพาหนะซุกซ่อนระเบิด เข้าไปก่อเหตุในย่านชุมชนและย่านการค้า เขตเทศบาลนครยะลา หลังจากสายข่าวแจ้งเตือนว่า เขตเมืองยะลาเป็นพื้นที่เป้าหมาย ขณะเดียวกันนะคะก็ให้ปฏิบัติตามแผนรักษาความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด สร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ